สบายดี สบายดี สบายดีเนาะ มื้อนี้มาอีกแล้วเด้อ ตามกระแสฮิตในระยะนี้เนาะ ตามความฮຽກຮ້ອງຕ້ອງການຂອງທ່ານລູກຄ້າ. บางท่านว่าครูอ๊อดรีวิวให้เบิ่งแหน่ดูเนาะ ถือว่าเป็นการแนะนำซะเนาะ เพราะว่าครูอ๊อดก็บ่เก่งโตนี้หั้นนะ บางคนถามว่าได้ดีที่สุดบ่ ก็เว้าตามความจริงคือเห็นเนาะ MC สามารถเปลี่ยนจากผีมาเป็นคนได้ แต่ก่อนหน้าครูอ๊อดจะเกิดฝ้ากระจุดด่างดำแฮงกว่านี้ เดี๋ยวนี้ยังมีเนาะ แต่ว่าก็ค่อยจางลง เฮาบ่สามารถการันตีว่า โอ้ คุณภาพเฮานี่ยอดเยี่ยมจั่งซั้นซี้ บ่ อันนี้ให้สังเกตจากผู้นำใช้เนาะ และใน MC 1 เซตนี่จะประกอบมีอยู่ห้าอย่าง คือเฮาเสนอไปในมื้อก่อนเนาะ ห้าอย่าง และในนี้จะมีต้นตอเลย ตัวนี้คือสบู่เนาะ สบู่ส้ม สบู่วิตามินซี 100% ตัวนี้หั้นนะ เหมาะกับผู้ที่หน้ามันเนาะ ถ้าผู้ใดว่ารู้สึกว่าผิวหน้าตัวเองมันนี่แม่นใช้สองฮอบเลยเนาะ ฮอบแลงกับฮอบเช้าก่อนนอน ก่อนนอนฮุกสบู่ส้มนี่เนาะ หมักไว้บึดเดียวเนาะ จากหั้นแหละ ตามด้วยมาสก์หน้าบำรุงกลางคืนตัวนี้เนาะ แล้วก็สองอันนี้ครบเซต นอนหลับฝันดีเลยเนาะ แล้วก็ฟ้าวอยากตื่นอีกได้ <laughs> ตื่นขึ้นมา โอ้ย คิดฮอดว่าซั่น อยากใช้อีกแล้ว เพราะว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บเนาะ ตอนเช้าอีกก็อีกหนึ่งฮอบเนาะ ใส่สบู่ตัวนี้แหละเข้าไป หลังจากหั้นเฮาล้างออก แล้วก็ตามด้วยสบู่ก้อนนี้เนาะ สบู่ก้อนนี้ ผู้ใดที่ว่ามีผิวมันแม่นใช้สบู่ส้มนี่สองเทื่อ เช้าแลง ผู้ใดที่ว่ามีผิวแห้งแม่นใช้สบู่ส้มนี่แต่ตอนแลงเนาะ แล้วก็ต่อมาตัวนี้แม่นใช้ได้ตลอดวัน และก้อนนี้แม่นกุ้มอยู่ 6 เดือนเด้อ ครูอ๊อดใช้แบบประหยัดเลย ปาดใช้ <laughs> กุ้มอยู่ 6 เดือนเนาะ ต่อก้อน หลังจากใช้ตัวนี้ในตอนเช้าเนาะ แล้วเฮาก็จะมาใช้ตัวนี้บาดนี้เนาะ อันนี้แม่นบำรุงกลางเว็น บำรุงกลางเว็น ตัวนี้แม่นเพิ่นเอิ้นว่าเดย์ครีมเนาะ สรรพคุณคือสามารถฟื้นฟูสภาพผิวเนาะ ซ่อมแซมผิว บำรุงผิว แล้วก็มาสก์หน้า ผิวที่ว่าขาดการบำรุงเนาะ ถืกแดดถืกลม กะปกติเฮาหั้นแหละ เฮาคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าซั่นซะเนาะ มันก็ต้องมีละมลภาวะเป็นพิษหั้นนะ และใช้ครีมบำรุงนี้เข้าไปเนาะ จะช่วยซ่อมแซมผิวที่คันสิว่าลดก็แม่นเป่เพเสียหายเนาะ อันนี้ก็คือผิวที่เพพังว่าซั่นซะ ผิวที่ขาดการบำรุง บ่มีน้ำบ่มีนวลเนาะ และเฉพาะคนที่ผิวแห้ง และแนะนำให้ใช้ครีมบำรุงตัวนี้เนาะ กลิ่นเพิ่นจะหอมหอม หอมน้ำนมข้าวเนาะ เพื่อประโยชน์หรือว่าคุณภาพที่ดี แม่นเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เวลาทาเวลาเกลี่ยมันจะซึมง่าย ซึมเข้าหน้าเฮาง่ายเนาะ เฮ็ดให้หน้าที่ขาดการบำรุง หน้าแห้ง หน้าบ่มีน้ำมีนวลนี่ค่อยๆดีขึ้น รูขุมขนกระชับขึ้น แป้วเนาะ นี่คือครูอ๊อดมีนี่ กะเจือจางเนาะ หลังจากใช้ตัวนี้เข้าไปประมาณบึดหนึ่งบ่โดนเด้อ เฮาก็ตามด้วยกันแดดเนาะ กันแดดนี่มี SPF 50 แม่นถือว่าป้องกันเลยตัวนี้เนาะ ป้องกัน เพราะว่าหน้าพวกเฮานี่ก็ไวทอง ไวที <laughs> แต่ต้องใช้กันแดดแฮงส่ำนี้เนาะ และกันแดดตัวนี้แม่นปกป้อง รังสี UVA และกะ UVB ได้ดีที่สุด กุ้มตลอดวันเลยเนาะ จะให้เบิ่งเนื้อครีมของกันแดดเด้อ เนื้อครีมของกันแดดนี่ หอมๆ นี่ เนื้อครีมจะเกลี่ยง่ายเนาะ จะเกลี่ยง่าย เวลาที่ว่าหน้าเฮาแต่งหน้า หน้าเฮาก็จะบ่เยิ้มเนาะ เวลาเหื่อออกหรือว่าถืกน้ำนี่มันก็จะบ่เยิ้ม มันจะเฮ็ดให้เฮาแต่งหน้านี่คงทนถาวร กาลเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง หน้าเฮาก็ยังนิ่มเนาะ แล้วก็ยังเนียน แบบเป็นธรรมชาติหั้นนะ บ่ออกโลกว่าซั่นซะ และมื้อนี้ก็มีแต่เท่านี้จะมานำเสนอหั้นแหละเนาะ แนวใดก็ครูอ๊อดบ่ได้โฆษณาหยังที่เกินจริงเนาะ หลายคนอยู่บ้านนี่ก็เห็นว่า โอ้ แต่กี้หน้าลาวเป็นฝ้าเด้ หน้าลาวแบบบ่ค่อยที่ว่าสดใสประมาณนี้ บ่มีออร่า แต่พอว่ามาใช้ตัวนี้ปุ๊บ ตอบโจทย์เลยตัวนี้เนาะ แนวใดก็ฝากกันแหน่เด้อ ฝากพี่ฝากน้องหนุ่มๆ สาวๆ เฮาใช้ได้เบิดทุกเพศทุกวัยเนาะ บำรุงกลางเว็น มาสก์หน้ากลางคืน กันแดด และกะสบู่เนาะ เอา ฝาก MC อยู่ในอ้อมใจของพี่ของน้องเฮาแหน่เด้อ ขอบใจหลายๆ เฉพาะคลิปนี้ บ๊ายบาย